เมตตาตัวเองให้เป็น ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยความคาดหวังจากทั้งตัวเราเองและสังคม การมีความเมตตาตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหลายครั้งเรามักจะตั้งมาตรฐานสูงให้กับตัวเอง คาดหวังความสำเร็จแบบสมบูรณ์แบบหรือแม้แต่ตำหนิตัวเองในทุกความผิดพลาด แต่แท้จริงแล้ว เมตตาตัวเอง คือการเปิดใจให้กับตัวเองในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความล้มเหลวความสุขหรือความเจ็บปวด เมตตาตัวเองไม่ใช่แค่การปลอบโยนตัวเองเวลาที่เจ็บปวดเท่านั้น แต่เป็นการยอมรับตัวเองในทุกขณะของชีวิตอย่างแท้จริง เป็นการให้ความรักและความเห็นอกเห็นใจแก่ตัวเราเองเหมือนที่เราจะมีต่อคนที่เรารักและใส่ใจ เมตตาคือตัวกลางที่ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีและสงบสุขกับตัวเอง ทำไมต้องเมตตาตัวเอง เพราะถ้าเราไม่เมตตาตัวเองใจของเราจะเต็มไปด้วยความเครียดความกังวลและความไม่พอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อสุขภาพกายและใจของเราในระยะยาว ความเมตตาช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงแห่งความวิจารณ์และความโกรธแค้นต่อตัวเอง เมตตาตัวเองเป็นอย่างไร การรับรู้และยอมรับความเป็นจริงของตัวเอง เมตตาตัวเองคือการยอมรับว่าตัวเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดหรือไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคนมนุษย์ทุกคนมีข้อดีและข้อด้อย เมตตาคือการเห็นและรับรู้ทั้งสองด้านนี้ด้วยความใจดี การให้อภัยตัวเอง ทุกคนมีข้อผิดพลาดมีวันที่อ่อนแอหรือมีความผิดหวัง เมตตาตัวเองคือการให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต โดยไม่ยึดติดกับความผิดเหล่านั้นและไม่ใช้มันเป็นเครื่องมือในการตำหนิตัวเอง การดูแลและปกป้องตัวเอง เมตตาคือการให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจการพักผ่อนอย่างเพียงพอ การรับประทานอาหารที่ดีการตั้งขอบเขตที่เหมาะสมกับคนรอบข้างเพื่อรักษาความสมดุลของชีวิต การพูดคุยกับตัวเองอย่างอ่อนโยน การเปลี่ยนเสียงภายในใจจากคำวิจารณ์ที่รุนแรงเป็นคำพูดที่อบอุ่นและให้กำลังใจเช่น ฉันทำดีที่สุดแล้ว หรือฉันมีคุณค่าที่ไม่ต้องพิสูจน์กับใคร การพูดคุยเช่นนี้ช่วยสร้างความมั่นใจและความสงบในใจ เมตตาตัวเองส่งผลอย่างไรต่อชีวิต เมื่อเราฝึกเมตตาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเราจะรู้สึกเบาสบายมากขึ้นกับตัวเองและกับผู้อื่น ความเครียดลดลงและความสุขภายในใจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้เรากล้ารับมือกับความท้าทายในชีวิตด้วยใจที่เข้มแข็งและอ่อนโยนไปพร้อมกัน ในทางธรรมะเมตตาตัวเองถือเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนที่เราจะสามารถแผ่เมตตาไปยังผู้อื่นอย่างแท้จริง เพราะหากใจเราเต็มไปด้วยความรักและเมตตาต่อตัวเองแล้ว เราจะพร้อมที่จะให้ความรักและเมตตาต่อคนรอบข้างอย่างไม่หวั่นไหว เมตตาตัวเองให้เป็น ในโลกที่ทุกคนต่างเร่งรีบตามหาเป้าหมายบางครั้งเราก็ลืมหันกลับมาถามใจตัวเองว่าเหนื่อยไหม เจ็บหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเราเพียงแค่อยากพักอยากได้รับการเข้าใจจากใครสักคนแม้กระทั่งจากตัวเราเอง แต่ความจริงอันแปลกประหลาดคือคนที่เราเมตตาน้อยที่สุดอาจเป็นตัวเราเอง เรามักจะใจดีกับเพื่อนเวลาพวกเขาทำพลาดเราจะพูดปลอบใจว่า ไม่เป็นไรนะใครๆก็ผิดพลาดได้แต่เมื่อเป็นความผิดพลาดของตัวเอง เรากลับพูดในใจว่าทำไมถึงโง่แบบนี้แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยทั้งที่เราก็เจ็บอยู่แล้วแต่เรากลับซ้ำเติมตัวเองอีก การเมตตาตัวเองให้เป็นไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ไม่ได้แปลว่าเราไม่พัฒนา แต่มันหมายถึงเรากำลังหันกลับมาโอบกอดตัวเองด้วยความเข้าใจแทนคำตำหนิ ด้วยความอ่อนโยนแทนความรุนแรงทางใจ เมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ หลายคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่สอนให้เข้มแข็งโดยไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องแสดงความอ่อนแอเพราะนั่นคือความพ่ายแพ้แต่คำว่าเมตตาโดยแท้จริงในทางธรรม ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอมันคือพลังที่สงบมั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บปวด เมตตาคือการยอมให้ตัวเองรู้สึก ยอมให้ตัวเองผิด ยอมให้ตัวเองพัก และยอมให้ตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ยังคงมีคุณค่าเสมอ ความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรูแต่คือครู บ่อยครั้งที่เราติดกับดักความคิดว่าถ้าฉันทำพลาดแสดงว่าฉันไร้ค่า เราจึงพยายามทำทุกอย่างให้ดีเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอกับความผิดหวังของตนเอง แต่นั่นทำให้เรากลัวที่จะเรียนรู้กลัวที่จะลองสิ่งใหม่และท้ายที่สุดกลัวแม้แต่ตัวเอง ความเมตตาคือตัวกลางที่จะเปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นบทเรียน โดยไม่ใส่เครื่องหมายล้มเหลวไว้ที่หัวใจของเรา ลองนึกถึงต้นไม้ที่ออกดอกไม่ทันฤดูใบมันร่วงก่อนที่ผลจะสุกแต่นั่นไม่ได้แปลว่าต้นไม้นั้นไร้ค่า มันแค่มีจังหวะของมันมีฤดูกาลของมันเช่นเดียวกับเรา เสียงภายในที่ควรอ่อนโยน มีเสียงหนึ่งที่อยู่กับเราตลอดนั่นคือเสียงในใจและเรามักฟังมันโดยไม่รู้ตัว ถ้าเสียงนั้นดุด่าวิจารณ์ หยาบคาย เราจะใช้ชีวิตทั้งวันด้วยความรู้สึกต่ำต้อย แต่ถ้าเสียงนั้นอ่อนโยนเช่นว่า ไม่เป็นไรนะวันนี้เธอเหนื่อยฉันเข้าใจ หรือ วันนี้อาจไม่ใช่วันดีที่สุดแต่มันก็ไม่ได้แย่เสมอไป ชีวิตของเราก็จะเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ การเปลี่ยนเสียงในใจคือการฝึกเมตตาตัวเองในรูปธรรมอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจธรรมดาแต่คือการปลูกเมล็ดแห่งความอ่อนโยนไว้ในใจ จนในวันหนึ่งมันออกดอกเป็นความสงบ ฝึกเมตตาอย่างไร การเมตตาไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันฝึกได้เริ่มง่ายๆจาก สังเกตใจตนเองเวลารู้สึกผิดหรือล้มเหลวให้หยุดและถามใจว่า เรากำลังพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาหรือความโกรธ เขียนจดหมายถึงตัวเองแทนที่จะเขียนถึงใครลองเขียนถึงตัวเราเองในวันที่เหนื่อยที่สุด พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่เข้าใจเห็นใจและไม่ตัดสิน แผ่เมตตาให้ตนเองก่อนนอนตั้งจิตส่งความปรารถนาดีให้ตัวเอง ขอให้ฉันมีความสุขขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ขอให้ฉันพบความสงบเย็นแล้วค่อยแผ่ให้คนอื่นต่อไป ให้เวลาพักผ่อนโดยไม่รู้สึกผิดการนอนหลับดีๆหรือเดินเล่นเงียบๆไม่ใช่ความขี้เกียจแต่คือการดูแลใจที่เหนื่อยล้า เพราะเราคู่ควรกับความเมตตา ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็ตามเราไม่จำเป็นต้องรอให้ประสบความสำเร็จหรือดีพร้อมก่อนจึงจะมีสิทธิเมตตาตัวเองได้ เพราะเพียงแค่เรามีชีวิตอยู่เราก็สมควรได้รับความรักความเข้าใจและความอ่อนโยนจากตัวเราเอง เมตตาตัวเองไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายแต่คือเส้นทางที่นำเราไปสู่ใจที่สงบ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบไม่ต้องพยายามเป็นใครแค่กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหัวใจเราเอง หากวันนี้คุณรู้สึกไม่เก่งไม่ดีพอหรือผิดหวังในตัวเอง ให้ลองถามใจเบาๆว่า ถ้าเราไม่เมตตาตัวเองแล้วใครจะทำแทนเราได้ ให้คำตอบนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้น ของการอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน และใช้ชีวิตด้วยใจที่ไม่ต้องชนะแต่เข้าใจ เมื่อเราค่อยๆหัดเมตตาตัวเองให้เป็นเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายใน มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันแต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนเหมือนน้ำที่ค่อยๆไหลผ่านหิน จนหินนั้นอ่อนลงโดยไม่ต้องมีการทุบหรือฝืน และหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงนั้นคือเราจะไม่รีบวิ่งออกไปพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอีกต่อไป ไม่ต้องรีบเป็นใครก็มีค่าอยู่แล้ว คนจำนวนมากเหนื่อยล้าเพราะกำลังพยายามเป็นใครบางคนที่โลกอยากให้เป็น เป็นลูกที่ดีเป็นหัวหน้าที่เก่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคู่ชีวิตที่เพียบพร้อม แต่ในความพยายามนั้นเรากลับค่อยๆห่างไกลจากตัวเอง ห่างไกลจากหัวใจที่เรียบง่ายต้องการเพียงแค่ได้รับการยอมรับในแบบที่เป็น เมตตาตัวเองให้เป็นคือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพื่อที่จะคู่ควรกับความรัก ฉันไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดเวลาเพื่อที่จะมีสิทธิ์พัก ฉันไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเพื่อที่จะมีคุณค่า เราเริ่มอยู่กับตัวเองได้โดยไม่ต้องแต่งหน้าทางใจ ไม่ต้องกลบเกลื่อนบาดแผล แค่ยอมรับว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็พอจะรักได้แล้ว เมตตาเห็นแก่ตัว บางคนกลัวว่าถ้าเราหันมาเมตตาตัวเองมากไปเราอาจกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ใจไม่แคร์ใคร แต่นั่นไม่ใช่ความเมตตาที่แท้จริง เพราะความเมตตาที่แท้จริงในทางธรรมะนั้นเต็มไปด้วยสติและ สมดุล เราเมตตาตัวเองเพื่อเยียวยาไม่ใช่หลงตัว เราเข้าใจตัวเองเพื่อจะได้เข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง เราให้อภัยตัวเองเพื่อจะได้ไม่ไปตัดสินผู้อื่นง่ายๆ ใจที่เต็มไปด้วยเมตตาไม่ได้ปิดตัวจากโลกแต่เปิดกว้างในแบบที่ไม่ฝืนตัวเอง อยู่กับผู้อื่นโดยไม่ทิ้งตัวเอง เมื่อใจเรามีเมตตาต่อตัวเองอย่างแท้จริงเราจะเริ่มมีพลังใจพอที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างไม่เหนื่อยล้า เราไม่จำเป็นต้องยอมทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นรัก เราไม่จำเป็นต้องเก็บความเจ็บไว้คนเดียวเพราะกลัวคนอื่นไม่เข้าใจ เมตตาคือต้นทางของขอบเขตที่ชัดเจน ไม่ใช่เพื่อกันใครออกจากใจ แต่เพื่อกันใจของเราเองจากการสูญสลาย เพราะคนที่เมตตาตัวเองเป็นจะรู้ว่าการดูแลผู้อื่นไม่ได้แปลว่าเราต้องละเลยตัวเอง การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่าเราต้องทนทุกอย่างเงียบงัน กลับบ้านที่ชื่อว่าตัวเรา ในท้ายที่สุดทุกบทเรียนของชีวิตจะพาเรากลับมาที่เดิม กลับมาที่ใจ กลับมาที่บ้านที่แท้จริงคือตัวเราเอง บ้านหลังนี้อาจไม่สมบูรณ์แบบมีรอยร้าวมีสิ่งที่ต้องซ่อมแซม แต่ถ้าเราหันมามองด้วยสายตาแห่งความเมตตาเราจะเห็นว่านี่คือที่เดียวในโลกที่เราควรกลับมาซุกหัวนอน ที่ที่เราจะไม่ถูกตัดสิน ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเปรียบเทียบ เป็นที่ที่เรารักตัวเองในแบบที่เราเป็น ปลายทางของเมตตาคือความสงบ เมื่อเราหัดเมตตาตัวเองอย่างแท้จริง เราจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อต่อสู้กับทุกสิ่งอีกต่อไป เราไม่จำเป็นต้องชนะใครไม่ต้องยืนอยู่เหนือใคร แค่มีพื้นที่สงบภายในใจ แค่นั้นก็เพียงพอ เพราะความเมตตาไม่ได้นำพาเราสู่ความยิ่งใหญ่ แต่นำพาเราเข้าสู่ความพอดี พอดีกับชีวิต พอดีกับใจ พอดีกับสิ่งที่เราเป็น และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะรู้ว่าแค่คุณยังอยู่ตรงนี้ยังหายใจยังมีชีวิตและยังอ่อนโยนกับตัวเอง แค่นั้นก็ดีมากพอแล้ว ฝึกความเมตตาให้ฝังลึกในชีวิตประจำวัน ในทางธรรมะความเมตตา เมตตาเจตนาไม่ได้หมายถึงเพียงความรู้สึกสงสารหรืออ่อนโยนชั่วครั้งคราว แต่คือเจตนาแห่งความปรารถนาดีที่ฝังแน่นในจิตใจเป็นกระแสที่เราส่งออกไปอย่างต่อเนื่องไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อเราเริ่มฝึกเมตตาตัวเองให้เป็นขั้นตอนต่อไปคือการฝังเมตตานั้นไว้ในจังหวะของชีวิตในคำพูด ในการกระทำในการวางใจและแม้แต่ในความเงียบ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องฝืนทำแต่มันคือการเปลี่ยนวิธีอยู่กับตัวเองใหม่ทั้งหมด จากคนที่เคยดุด่าตัวเองมาเป็นคนที่ปลอบใจตัวเองได้ จากคนที่เคยกดดันตัวเองมาเป็นคนที่เข้าใจและให้อภัยตัวเองได้ เริ่มต้นจากน้อยๆแต่สม่ำเสมอ ในชีวิตประจำวันลองฝึกสิ่งเล็กๆเหล่านี้ พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เมื่อทำผิดอย่าเพิ่งรีบตำหนิตัวเองลองเปลี่ยนคำพูดในใจเป็น ทุกคนก็เคยผิดพลาดเรากำลังเรียนรู้นะ หรือ ขอบคุณนะที่พยายามเต็มที่แล้ว ให้เวลาตัวเองได้พักโดยไม่รู้สึกผิด เมื่อรู้สึกเหนื่อยไม่จำเป็นต้องฝืนเราไม่ได้ขี้เกียจเราแค่มีขีดจำกัดแบบมนุษย์ ดูแลร่างกายและจิตใจเหมือนดูแลคนที่เรารัก รับประทานอาหารดีๆหลับให้พอฟังเสียงของร่างกายเมื่อมันเหนื่อย ดูแลใจของเราไม่ต่างจากที่เราอยากดูแลใครสักคนที่เราห่วงใย แผ่เมตตา พลังที่เปลี่ยนใจอย่างอัศจรรย์ หนึ่งในการฝึกเมตตาให้ลึกซึ้งคือการแผ่เมตตาซึ่งไม่ใช่เพียงพิธีกรรมหรือการนั่งหลับตาเท่านั้น แต่เป็นวิธีปรับคลื่นจิตให้สงบเย็นและเป็นมิตรต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น ลองฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยคำง่ายๆแบบนี้ ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ ขอให้ฉันมีใจสงบอ่อนโยนและเป็นอิสระจากความเกลียดชัง ทำแบบนี้ซ้ำๆวันละไม่กี่นาทีจิตใจจะค่อยๆอ่อนลง แรงกดดันในใจจะเบาลง เราจะไม่ต้องคอยไล่ตีกับความรู้สึกผิดความล้มเหลวหรือความกลัวอีกต่อไป เข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่น เมื่อเมตตาต่อตัวเองแน่นแฟ้นมากขึ้นเราจะเริ่มมองคนอื่นด้วยความเข้าใจมากกว่าเดิม เพราะเราผ่านการล้มเหลวของตัวเอง เรารู้ว่าการไม่เก่งไม่ได้แปลว่าไม่มีค่า เราจึงไม่ตัดสินใครง่ายๆเราเข้าใจว่าเบื้องหลังพฤติกรรมของทุกคนมีความเจ็บของเขาอยู่เสมอ ใจที่เมตตาตัวเองได้จึงไม่รีบกล่าวโทษไม่รีบชี้ผิด แต่มองด้วยสายตาที่ไม่ตัดสิน และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนรอบข้างได้รู้สึกเบาใจ เมตตาแม้ในวันที่รู้สึกไม่ดี วันไหนที่ใจเราเศร้าเหงาโกรธหรือล้มเหลวเมตตาตัวเองไม่ใช่การบอกให้หยุดรู้สึก แต่มันคือการอยู่กับความรู้สึกนั้นโดยไม่ตีตัวเองซ้ำ ลองพูดกับตัวเองเบาๆ วันนี้ไม่ต้องเก่งก็ได้นะ แค่อยู่ให้รอดผ่านคืนนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว ไม่ต้องมีใครเข้าใจเราหมดก็ได้แค่เรายังอยู่กับตัวเองก็พอแล้ว การพูดกับตัวเองแบบนี้คือการวางใจอย่างมีธรรม คือการให้อภัยตัวเองในความเป็นมนุษย์ เมตตาค่อยๆเปลี่ยนทั้งชีวิต การเมตตาตัวเองให้เป็นคือหลักฐานของชีวิตที่มั่นคง เพราะต่อให้เราต้องอยู่ในโลกที่โหดร้าย หากมีใจที่อ่อนโยนกับตัวเอง เราจะไม่หวั่นไหวกับทุกคำตำหนิ ไม่หวั่นไหวกับความล้มเหลว และไม่หลงทางในความคาดหวังของใคร เมตตาจึงไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่คือสิ่งจำเป็น คือเครื่องมือเยียวยาใจ คือเสบียงระหว่างทาง และคือเพื่อนแท้ในวันที่ไม่มีใคร เมตตาต่ออดีตที่ยังหลอกหลอน ในบางคืนที่เรานั่งเงียบอยู่คนเดียว สิ่งที่ย้อนกลับมาทำให้เจ็บอาจไม่ใช่คำพูดของใคร แต่เป็นเสียงในใจของเราเอง ที่ยังคงตอกย้ำความผิดพลาดบางอย่างในอดีต อดีตที่เราเลือกผิด อดีตที่เราทำร้ายใครบางคน อดีตที่เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ และที่เจ็บที่สุดคืออดีตที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนมันได้ ความรู้สึกผิด เงาที่ไม่ยอมจากไป ความรู้สึกผิดไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป มันบอกว่าเรายังมีใจ ยังรู้ว่าอะไรถูกอะไรควร ยังมีเมล็ดแห่งความสำนึกในใจเรา แต่ถ้าเราไม่รู้จักวาง ความรู้สึกผิด มันจะกลายเป็นน้ำหนักที่เราต้องแบกไปตลอดชีวิต เป็นกำแพงที่ขังเราไว้กับอดีต จนลืมไปว่าทุกวันใหม่คือโอกาสในการเปลี่ยนแปลง เมตตายอมรับไม่ใช่ลบล้าง การเมตตาตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมอดีตหรือหลอกตัวเองว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่มันหมายถึง ฉันยอมรับว่าฉันเคยผิด และฉันก็ยอมให้ตัวเองได้เริ่มใหม่ ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความอาฆาต อดีตของเราทุกคนล้วนมีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง แต่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เราทำได้แค่เลือกที่จะมองมันด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่ความเกลียดตัวเอง ให้อภัยปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ บางคนคิดว่าการให้อภัยตัวเองคือการยกโทษให้กับสิ่งที่เลวร้าย แต่แท้จริงแล้วการให้อภัยไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การลบ แต่คือการยอมให้ความรักได้เติบโต แม้ในดินของความผิดพลาด เมื่อเรายอมให้อภัยตัวเอง เรากำลังเปิดประตูให้การเติบโตได้เกิดขึ้น เพราะคนที่ยังจมอยู่กับความเกลียดตัวเองจะไม่กล้าเดินต่อ แต่คนที่ให้อภัยตัวเองแล้วจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและมีเมตตามากขึ้น อย่าเอาอดีตมากักขังอนาคต เราทุกคนล้วนเคยทำพลาด แต่ความผิดพลาดนั้นไม่จำเป็นต้องมากำหนดทั้งชีวิตเรา ถ้าเรายังพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น ยังสำนึก ยังไม่ลืมว่าคนอื่นก็มีหัวใจ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเดินต่อโดยไม่ต้องลากอดีตมาทิ่มแทงใจตัวเองตลอดเวลา เพราะการเมตตาตัวเองอย่างแท้จริงคือการบอกว่า ฉันจะไม่ยอมให้ช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันพลาด มาหยุดช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันยังมีโอกาส ความเมตตาคือของขวัญจากปัจจุบัน เรารักอดีตไม่ได้ เราแก้ไขมันไม่ได้ แต่เราสามารถยื่นของขวัญให้กับอดีตนั้นได้ ของขวัญที่ชื่อว่า ความเข้าใจ และความเมตตา ไม่ว่าเราจะเคยเป็นใคร เคยพลาดอะไร เรายังสามารถเป็นคนใหม่ได้ทุกวัน เพราะตราบใดที่ใจยังเต้น เรายังเลือกที่จะเมตตาตัวเองได้เสมอ จากความเข้าใจสู่การอยู่กับตัวเองอย่างกล้าหาญ หลังจากเราผ่านความเข้าใจเรื่องเมตตาไปทีละชั้น ตั้งแต่การยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง การให้อภัยอดีตที่ยังหลอกหลอน การฝึกความอ่อนโยนในแต่ละวัน และการแผ่เมตตาให้ใจค่อยๆเย็นลง เราจะเริ่มมองเห็นว่า เมตตาไม่ใช่แค่การคิดดี ไม่ใช่แค่การพูดปลอบใจตัวเอง แต่คือพลังบางอย่างที่ทำให้เรายืนอยู่กับโลกนี้ได้โดยไม่ต้องเกลียดตัวเองอีกต่อไป เมตตาคือฐานของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เราทุกคนล้วนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น แต่ถ้าแรงผลักคือความเกลียดตัวเอง การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเต็มไปด้วยความเครียดและความกดดัน เราจะพยายามเปลี่ยนเพราะเราไม่ดีพอ ไม่ใช่เพราะเราอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าอย่างอ่อนโยน แต่เมื่อเราเปลี่ยนแปลงด้วยความเมตตา เราไม่ได้โทษตัวเอง เราแค่เข้าใจว่ามนุษย์มีทางเติบโต เราสามารถดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องเหยียบย่ำตัวเอง การอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เมื่อฝึกเมตตาได้อย่างต่อเนื่อง เราจะค่อยๆรู้จักอยู่กับตัวเองโดยไม่เหงา อยู่เงียบๆโดยไม่ต้องเปิดเพลงกลบความว่าง อยู่ในความเงียบได้โดยไม่รู้สึกว่าใจว่างเปล่า เพราะความว่างที่มีเมตตา คือความว่างที่อุ่น เป็นความว่างที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความว่างที่หนีจากการตำหนิตัวเอง อยู่กับโลกโดยไม่ต้องแข็งตลอดเวลา ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความเปรียบเทียบและแรงกดดัน คนที่ไม่เมตตาตัวเองมักจะเหนื่อยง่าย เพราะเขาไม่เคยให้พื้นที่ปลอดภัยกับใจของตัวเองเลย แต่เมื่อเมตตาตัวเองเป็น เราจะมีที่พักของใจอยู่ในตัวเราเอง เราจะไม่ต้องแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องดีทุกวัน และไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่เข้าใจตัวเองก็เพียงพอ เมตตา ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่คือวิธีมีชีวิต เมตตาตัวเองให้เป็น คือการใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง ไม่หนีปัญหาไม่หลอกตัวเอง แต่ค่อยๆเดินอยู่กับชีวิตจริงด้วยใจที่เข้าใจและให้อภัย เราอาจไม่เคยได้รับความเมตตาจากโลกภายนอกมากนัก แต่อย่างน้อย ถ้าเรายังเมตตาตัวเองได้ ยังพูดดีกับตัวเอง ยังดูแลหัวใจของเราเองด้วยความใส่ใจ นั่นก็เพียงพอแล้ว ที่จะเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่อยู่ได้อย่างสงบ แม้โลกจะวุ่นวายเพียงใดก็ตาม ขอให้ใจของคุณมีความเมตตาเป็นที่พัก มีความเข้าใจเป็นแสงทาง และมีความกล้าหาญที่จะอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง